ข่าวพระค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 15 เมษายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ ได้ไปนี่โหดแน่นอน 3 ยักษ์ใหญ่ภารกิจรุมล่าหอกลิกกัลโช่ โดยงานนี้ผมสามสโมสรยักษ์ใหญ่จากศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะฮะตกเป็นข่าวต่างให้ความสนใจจะคว้าตัวดาวยิงจากทางลีกกัลโช่สลาตารีของทีมโตริโนอย่างทางอันเดรียเบรติมาลาตะข่าย โดยสามสโมสรยักษ์ใหญ่จากทางพรีเมียร์ลีกปีศาจแดงแมนยูของเรา สิงห์ครามเชลซีและก็ไก่ทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ตกเป็นข่าวต่างให้ความสนใจจะคว้าตัวอันเดเบรติกองหน้าคนสำคัญของกระทิงหินโตริโนทีมชั้นนำจากศึกลีกกัลโช่สลาตารีมาร่วมทีมจากการรายงานของตุโตสปอร์ตสื่อชื่อดัง โดยเป็นที่เข้าใจกันว่าอันเดรเปรตินั้นสร้างชื่อขึ้นมาเป็นดาวยิงชั้นนำเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาจากผลงานการทำประตูที่มากมายจนเคยมีข่าวได้รับความสนใจจากหลายทีมชั้นนำทั่วทั้งยุโรปแต่ด้วยค่าตัวที่ทางสโมสรต้นสังกัดของนักเตะเรียกไว้สูงถึงระดับ100ล้านยูโรทำให้ไม่มีทีมไหนยื่นเม็ดเงินมหาศาลในระดับนั้นกับเขาเลย แต่ทว่าจากสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในช่วงผลกระทบโควิด -19 นั่นทำให้นักเตะคนนี้น่าจะมีค่าตัวที่ค่อนข้างจะถูกลงกว่าตอนนั้นพอสมควรผนึกกับทางนักเตะในซีซั่นนี้ที่ทำประตูในลีกได้เพียงแค่ 12 ลูกเท่านั้นที่ทำให้สโมสรต้นสังกัดไม่น่าจะโกงค่าตัวนักเตะเหมือนตอนแรกได้อีกแล้วนั่นเอง เป็นว่างานนี้นะผมอันเดรเปโรตินะฮะอีกหนึ่งตัวละครลับที่ทางแมนยูนั้นสนใจอยู่เช่นเดียวกัน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับสโคเปราผีใช้ลินการ์ดแย่งตำแหน่งบรูโน่ได้ไหม โดยงานที่ทางโพสโคนะผมอดีตกองกลางของทางแมนยูแนะนำทีมเก่านะฮะให้ดึงมหาเทพเจสซี่ลินการ์ดกลับมาอยู่กับทีมแข่งขันแย่งตำแหน่งกับทางบรูโน่เฟอร์นันเดสให้จงได้ โดยมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนับตั้งแต่ย้ายมาค้าแข่งกับทางเวสต์แฮมด้วยสัญญายืมตัวในช่วงครึ่งซีซั่นหลังมานี้ซึ่งทางสโคนั้นมองว่าทางนารุอมจะได้ประโยชน์อย่างมากมายจากการดึงลินการ์ดคนนี้กลับมาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในการแข่งขันแย่งตำแหน่งกับทางบรูโน่เฟอร์นันเดส โดยเขาได้บอกว่าเขาเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากที่แมนยูนะซึ่งผมคิดว่าทั้งหมดนี้มาจากการดึงตัวบรูโน่เฟอร์นันเดสเข้ามาซึ่งสโคกล่าวผ่านทอล์กสปอร์ตทั้งคู่เล่นตำแหน่งเดียวกันซึ่งคุณก็ไม่อาจจะโต้แย้งในสิ่งที่ทางบรูโน่ทำได้เลย เจสซี่นี้ต้องการเล่นฟุตบอลเขาต้องการโอกาสและก็เวสต์แฮมมอบโอกาสให้กับเขาผมรู้ดีถึงศักยภาพของเจสซี่คนนี้ผมเคยทำงานร่วมกับเขามาตอนอายุ 18-19 ปีในฐานะโค้ช ดังนั้นผมรู้ดีว่าเขาเนี่ยเป็นของดีมีคุณภาพอย่างแน่นอน ความฟิตของเขาไม่เคยมีปัญหาแม้จะไม่ได้ลงสนามมาสักพักหนึ่งก็ตามทีเขามีความเป็นมืออาชีพและก็ฟิตมากเลยนะเขายอดเยี่ยมสำหรับทางนักลูกอมผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากมายในการดึงเขากลับมาและก็แย่งตำแหน่งกับทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสเมื่อเขาทำผลงานไม่ดีเราก็ยังมีนักเตะอย่างทางเจสซี่ ที่มีศักยภาพในการเล่นแบบเดียวกันนั่นเองโดยสถิติของเขานับตั้งแต่ไปอยู่กับทางเวสต์แฮมดีไม่แพ้บรูโน่ เฟอร์นันเดสดังนั้นมันเป็นเรื่องที่ดีที่มีการแข่งขันในทีมหวังว่าเจสซี่คนนี้จะพร้อมสำหรับสิ่งนั้นและทางนารุอมต้องการเขาเช่นเดียวกันนะ เป็นว่างานนี้นะผมถ้าเกิดว่าทางสโคอยากจะให้ทางลินการ์ดคนนี้มาแย่งตำแหน่งกับทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสแล้วล่ะก็ผมว่างานนี้ก็น่าสนุกนะฮะแต่ในมองอีกมุมหนึ่งเนี่ยลินการ์ดเขาจะเอาด้วยไหมต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ โซชาเผยเคยโดนเฟอร์กี้ด่าจนตั้งปณิธานแน่วแน่แล้วว่าจะไม่เอา โดยงานนี้ทางนารุอมโอเล่กัญชานายใหญ่ของทางแมนยูระบุเคยถูกเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันตำหนิแบบรุนแรงแม้ว่าจะตั้งใจตัดฟาวล์เพื่อทำให้ทีมรอดจากความพ่ายแพ้ก็ตามทีแต่มันก็ทำให้ตนตาสว่างจนตั้งปณิธานเอาไว้ว่าต้องชนะในแบบที่เหมาะสมเท่านั้น โดยทางนารุอมโอเล่กันชาผู้จัดการทีมของแมนยูเปิดเผยมาว่าเคยโดนเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันตำนานกุนซือปีศาจแดงด่าใส่อย่างหนักจากกรณีที่ตั้งใจทำฟาวล์จนโดนใบแดงแม้ว่าจะเป็นการทำเพื่อผลประโยชน์ของทีมก็ตามที โดยโซชาเพิ่งตำหนิซงฮึงมินกองหน้าท็อตแนมฮอตสเปอร์ว่าแกล้งเจ็บเกินกว่าเหตุในเกมลีกนัดที่แมนยูนั้นชนะสเปอร์ไป 3-1 เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาโดยที่เปรียบเทียบกับว่าถ้าลูกของตนทำแบบเดียวกันแล้วนั้นตนก็จะลงโทษลูกด้วยการสั่งห้ามเขากินข้าวซึ่งมันก็ทำให้ทางโชเซ่ มูรินโญ่ของทางไก่เดือทองนั้นตอบโต้ไปแบบดุเดือดจนกลายเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจ ทางนี้ล่าสุดทางโซชาได้เผยมาว่าตนนั้นยึดถือความเชื่อที่ว่าหากจะชนะมันก็ต้องเป็นการชนะด้วยการเล่นตามกฎเท่านั้นเพราะบอกว่าตนเริ่มมีหลักความเชื่อแบบนั้นตั้งแต่วันที่โดนเฟอร์กูสันด่ายับเยินหลังจบเกมที่ทางแมนยูเปิดบ้านเสมอกับทางนิวคาสเซิลเป็น 1-1 เมื่อวันที่ 18 เมษายนในปี 1998 โดยเกมนั้นร็อบลีดาวเตะของทางนิวคาสเซิลได้จังหวะเล่นเกมโต้กลับเร็วในช่วงนาทีที่ 89 จนดูแล้วจะมีโอกาสที่จะทำประตูชัยได้แต่ก็โดนโซชาเข้ามาสกัดในฐานะผู้เล่นเอาฟิลคนสุดท้ายซึ่งนั่นก็ทำให้โซชาได้รับใบแดงทันทีหลังจากโดนถามมาว่าเขาคิดว่าคนเป็นผู้จัดการทีมควรจะกระตุ้นให้ลูกทีมเล่นแบบแฟร์เพลย์หรือไม่นั้นอดีตดาวยิงชาวนอร์เวย์คนนี้ก็ตอบว่าผมคิดว่าผู้จัดการทีมทุกคนมีหลักความเชื่อที่แตกต่างกันนะตอนที่ผมโดนไล่ออกจากสนามในเกมกับทางนิวคาสเซิลในตอนนั้นผมคิดว่าผมทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วเพื่อผลประโยชน์ของทีมแต่หลังจบเกมนั้นท่านเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันก็ด่าผมยับเยินเขาเรียกผมไปที่ออฟฟิศของเขาและบอกว่าที่แมนยูเราไม่เก็บชัยชนะด้วยวิธีแบบนี้หรอกนะ คำพูดนั้นฝังลึกอยู่ในใจของผมตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเราอยากจะชนะด้วยแนวทางที่เหมาะสมมันไม่สำคัญหรอกนะว่าเราจะเจอกับใครเราอยากจะชนะด้วยการเล่นตามกฎเท่านั้นที่พูดแบบนี้มันไม่ได้หมายความว่าคนอื่นๆนั้นไม่ทำตามทีมแนวทางคิดหรอกนะผมก็แค่ตั้งใจจะสื่อมาว่าผมคิดว่าทางผู้จัดการทีมทุกคนต่างก็อยากจะชนะแบบยุติธรรมเท่านั้นเองนะครับมานะผมเป็นว่างานนี้นะฮะถือว่าโซชาเผยได้เคยโดนเฟอร์กี้ด่าเพราะว่าเล่นไม่แฟร์นั่นเองแม้ว่าจะเป็นการช่วยทีมก็ตามทีแต่ถ้าชนะแบบนั้นก็ไม่เอาเช่นเดียวกันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ เอเจนต์จันเองริเบโลเผยสาเหตุที่มูราอดย้ายซบผีแดงเมื่อปี 2012 โดยงานที่ทางวักเนอร์ริเบโลเอเจนต์ผู้ดูแลผลประโยชน์ให้กับทางลูคัสมูราตัวรุกชาวบราซิลของทางท็อตแนมฮอตสเปอร์เผยเองว่าลูกค้าคนสำคัญเกือบจะได้ย้ายซบแมนยูแล้วตั้งแต่เมื่อปี 2012 แต่เกิดการเปลี่ยนใจไปเซ็นสัญญากับทางปารีสแซงต์แชร์แมงเสียก่อนนั่นเอง หากใครจำไม่ดีเมื่อปี 2012 สมัยยังอยู่ซานโตสมีข่าวลือหนาหูแบบสุดโต่งเลยนะฮะว่าทางลูคัสมูรากับทางแมนยูนั้นและก็เบื้องหลังก็คือพวกเขานั้นกำลังเจรจาดีลนี้กันเกือบจะบรรลุข้อตกลงแล้วซึ่งลิเบโลคนนี้ก็ได้กล่าวแต่ก่อนที่การเซ็นสัญญาจะเกิดขึ้นลีโอนาร์โดผอ.ใหญ่จากทางปารีสแซงต์แชร์แมงก็โทรศัพท์เข้ามาหาผมโดยตรงพร้อมเล่าให้ฟังถึงโปรเจกต์การสร้างทีมครั้งใหญ่โดยมีเทียโกซิลวา มาร์กินยอส ชลาตัน อิบราฮิโมวิชเป็นเสาหลักของเขา เขาถามว่าแมนยูพร้อมจ่ายค่าตัวที่เท่าไหร่ผมบอกไปเลยว่า 31 ล้านปอนด์เขาจึงสวนกลับมาทันทีมาว่าเปเจจะให้ 39 ล้านปอนด์เพื่อดึงมูราคนนี้มาค้าแข้งในปารีสจงได้ ซึ่งแน่นอนว่าตัวผมและก็ซานโตสตกลงทันทีโดยที่ไม่ต้องเสียเวลาต่อรองมากมายฉะนั้นพวกเราก็พยายามเกลี้ยกล่อมมูราว่าปารีสนั้นเป็นมหานครที่สวยงามและก็เหมาะจะใช้ชีวิตกว่าในอังกฤษหลายเท่าตัวเขาบอกว่าให้ไปคุยกับพ่อของเขาเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสัญญาจนกระทั่งทุกอย่างจบลงด้วยดีนั่นเองนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะเป็นเหตุผลที่ตอนนั้นทางมูราคนนี้ไม่ได้ย้ายซบผีแดงนั่นเอง เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ เล่นหนักเกินไปไหมยูฟ่าสั่งปรับผีแดง 6,000 ปอนด์โทษฐานโดนเหลืองไป 5 ใบ โดยยูฟ่าสั่งปรับเงินแมนยูข้อหาประพฤติตัวไม่เหมาะสมจำนวนกว่า 6,000 ปอนด์หรือประมาณราว 260,000 บาทหลังมีข่าวว่าแข้งปีศาจแดงโดนใบเหลือง 5 คนจากเกมที่บุกไปชนะกรานาดาไป 2-0 ในศึกยูโรปาลีกรอบ 8 ทีมนัดแรก โดยงานที่ผมทางสมาพันธ์ฟุตบอลยูโรนะฮะหรือว่ายูฟ่านั้นสั่งปรับแมนยูเทในศึกฟุตบอลอังกฤษไป 6,000 ปอนด์หรือประมาณ 260,000 บาทข้อหาประพฤติตัวไม่เหมาะสมจากกรณีที่ 5 นักเตะได้รับใบเหลืองในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดแรกที่บุกไปเอาชนะทางกรานาดาจากสเปนมาได้ 2-0 วันที่ 8 เมษายนที่ผ่านมา โดยเกมที่เอสตาดิโอนูเอโวลอสคาเมเนสในแดงกระทิงดุนั้นแข้งปีศาจแดงทั้งลุคชอ สกอตแม็กโทมิเน่ พอลป๊อกบา แฮร์รี่แม็กไกวร์และก็เนมันยามาติสต่างก็ถูกผู้ตัดสินชาวโปรตุเกสออกใบเตือนจากการทำฟาวล์นักเตะเจ้าถิ่นส่งผลให้สโมสรโดนปรับเงินข้อหาเล่นรุนแรงเกินไป โดยนอกจากนักเตะทั้ง 3 รายที่ติดโทษแบนในเกมเปิดบ้านพบกับทางกรานาดานั้น ทีมยังไม่มีเอริกไบยี่ที่ติดไวรัสโควิด-19 ระหว่างทางกลับไปรับใช้ทีมชาติที่ไอวอรี่โคสต์ช่วงปลายเดือนที่แล้ว เนื่องจากอยู่ระหว่างการกักตัว รวมถึงอองโตนี่มาซิยานกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสที่เจ็บหัวเข่าจนอาจจะต้องพักจนจบซีซั่นนี้ แต่ด้วยสกอร์ที่บุกไปชนะมาได้ก่อน 2-0 จึงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกับการลงเล่นในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงเย็นวันนี้แต่อย่างใดหรอกนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นนะฮะ ขอบคุณทุกคนติดตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ